เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาทำการปรับสมดุลเอ้ยไม่รีวิวปรับสมดุลหรือว่า buff นั่นเองนะครับของตัวละครอย่างเจ็ดดาวทั้งหมดสามตัวละครนะครับเรียกได้ว่าไอ้สามตัวละครนี้นะครับเคยโดนปรับมาแล้วแต่ว่าก็ปัจจุบันก็คือตัวที่ปรับเด่นๆเลยนะครับน่าจะเป็น Guts นะครับต้องมารอดูกันว่ามัน buff โหดหรือไม่โหดอะไรยังไงนะครับผมก็ในวิดีโอนี้ครับฝากรบกวนนะครับทุกคนฝากกดไลค์คนละทีกันด้วยนะครับผมเลื่อนไปกดเลยเดี๋ยวนี้เลยนะครับในวิดีโอนี้ครับผมยืม ไอ ดี จากน้องคนเดิมนะครับนี่เลยครับขอบคุณมากเลยครับมีทุกตัวเลยนะครับในตัวแรกนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวกันก่อนเลยกันก่อนเลยนั่นก็คือตัวของ Griffith ครับผม Griffith นะครับปัจจุบันนะครับผมก็อย่างที่บอกว่ามันมี slow มาใช่ไหมที่โดนปรับปรับมาก็คือ slow ได้มี skill นู่นนี่นั่นนะครับปัจจุบันก็ buff damage เข้ามานะครับก็อาจจะเป็นตัว damage ได้บ้างแต่ว่าก็ slow ได้นิดหน่อยนะครับต้องรอดูกันนะฮะก็ใส่มาเลยครับสำหรับ Griffith แต่ว่าน้องก็ใส่ orb มาด้วยผมก็จะเอา orb ออกนะครับเพราะว่าไม่ไม่จำเป็นครับอ่ะต่อมาครับผมตัวละครตัวที่สองนะครับผมอย่างตัว Alien Boss นะครับหรือว่าตัวของ Boros นั่นเองตัว Boros นะครับล่าสุดเพิ่งจะเอา raid ออกไปนะครับ Boros เนี่ยเป็นตัวเจ็ดดาวที่เขาเรียกได้ว่าทำค่อนข้างง่ายหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ Alien Boss นะครับตอนนี้ก็คือ buff damage มานะครับต้องรอดูว่า damage จะเวอร์ไหมนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยตัว damage หลายๆตัวนะครับก็โดนปรับขึ้นปรับลงปรับขึ้นปรับลงนะครับโดน nerf บ้าง buff บ้างก็รอดูว่าอันนี้จะแจ่มหรือเปล่านะเพราะว่ามันติดตัวละครห้าตัวละครที่ damage แรงที่สุดในเกมด้วยนะครับต่อมาครับ Organs นะครับหรือว่าตัวของ Guts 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 อ่านี่ครับผมเพื่อนของเขานะครับเออเพื่อนรักเลยเพื่อนรักของ Griffith ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครโดน buff damage เข้ามานะครับผมตัวสถานะ Rupture นะครับก็เป็นสถานะที่ค่อนข้างแจ่มเลยเมื่อก่อนตอนมาแรกๆปัจจุบันก็มี Sunburn มีนู่นนี่มีนั่นมานะครับมาซ้อนทับกันเยอะแยะมากมายก็สถานะเยอะไปหมดเลยนะครับมีแค่พี่น้องเท่านั้นเองนะครับที่เป็นสถานะที่เอาออกยากที่สุดนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนยังติดสถานะนี้ไหมนะครับก็หลายๆคนน่าจะติดแหละนะครับโอเคเป็นว่าเรื่องเข้าเรื่องของเราดีกว่าคราวนี้เราจะเริ่มดูที่ stat ตัวละครกันก่อนเลยนะครับอย่าง Griffith นะครับนี่เลย สองหมื่นสี่พัน เก้าวิ สี่สิบห้า category มีทั้งหมดหกตัว boost damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับส่วน Boros นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดพัน นะครับตัวระยะเวลาเนี่ยใช้อยู่ที่เจ็ดวินะครับตีทีหนึ่งระยะห้าสิบ category มีทั้งหมดหกตัวครับ boost damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนเงินเนี่ยใช้อยู่ที่ ห้าหมื่น เลยเรียกได้ว่าแพงมากนะครับเพราะว่าตัว Griffith ใช้แค่ห้าร้อยเท่านั้นต่อมาเลยครับก็คือ Guts นะครับ Guts นะครับใช้เงิน ห้าพัน นะครับ damage จะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ครับระยะอยู่ที่ห้าสิบห้าวิโจมตีหนึ่งที category มีทั้งหมดหกตัว boost damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับโบนัสเงินอีก สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราเอาขึ้นไหลนะครับโอเคนี่คือตัวละครสามตัวละครนี้ในวิดีโอนี้ครับมาดูกันครับว่ามันปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับเนื่องจากว่าในวิดีโอที่แล้วแล้วนะครับไอ้สองตัวนั้นสิที่ลูฟี่กับโซโลนะครับผมก็รีวิวแบบแยกไปเพราะว่าตัวมันเท่เออแต่จริงๆตัวพวกนี้มันก็เท่นะครับแล้วก็ damage ก็แรงกว่าหรือเปล่าคือส่วนมากเจ็ดดาวนะครับจะเป็นตัวละครที่สามารถวางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นแต่ว่ายกเว้นกับ Griffith นะครับที่มันวางได้มากกว่าหนึ่งตัวหรือเปล่าให้วางให้มันดีๆนะโอเค Griffith ครับวางปุ๊บนี่ Griffith วางได้มากกว่าหนึ่งตัว คราวนี้เรามาดูกันที่ Griffith ก่อน Griffith นะครับเนี่ยครับเราจะซูมให้ดูนะครับผมทุกคนเราจะมาดูที่ damage ตอนอัพตันนะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้ว Griffith ก็เป็นเหมือนตัว sup ดี พี เอส ซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็เป็น slow นะโอเคครับเรามาดูครับห้าร้อยครับ damage หกหมื่นสี่พัน สองพันห้าร้อย damage หนึ่งแสนแปดหมื่น แอนิเมชันใหม่นะครับนี่วงจะประมาณนี้ยังไม่ติด slow นะครับผมแล้วก็ สี่พันห้าร้อย ครับ damage สามแสนเจ็ดหมื่น นี่ แปดพันห้าร้อย ผมว่าไม่ซูมดีกว่าผมอยากให้ดูระยะด้วยนะครับ แปดพันห้าร้อย ครับ ห้าแสนเก้าหมื่น นี่อ่ะตอนนี้เริ่มมี slow แล้วครับผม Sharpening Tornado นะครับ now slow นะตอนนี้ก็คือ slow แล้วนะครับใช้ หนึ่งหมื่นสองพัน เท่านั้น ตอนนี้ตัวนี้นะครับมันใช้เงินอยู่ที่ประมาณอ่า สองหมื่นแปดพัน นะครับสำหรับการ slow แบบปกติ แต่ว่าถ้าจะ slow air ด้วยเนี่ยใช้ หมื่นห้าพัน นะครับผมก็จะเป็นอยู่ที่ประมาณตัวละ สี่หมื่น สี่หมื่นสามพัน นะครับผมทุกคน อ่ะตอนนี้คือ slow แล้วนะครับอ่าขั้นต่อมาครับก็คือ สองแสนห้าหมื่น ครับ standby ครับก็คือจะมี skill ที่เราสามารถกดหยุดได้เพื่อที่จะสามารถเลือกได้นะครับว่าจะ slow อะไร ซึ่ง slow ของ Griffith นะครับจะไป slow แล้วก็คือ slow ไปเลยนะครับก็คือไม่จำเป็นต้องอ่ามาเหมือนกับตัวของเวกแวก slow อะไรนั่นนะครับผมโอเคนะครับสองแสนห้าหมื่น ครับทุกคน standby ครับ damage สามล้าน อ่าเราก็สามารถกดหยุดได้ ต่อมาหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับอัพ damage ซะส่วนใหญ่นะครับโอเคก็คือ สี่แสนห้าหมื่น damage หกล้านสี่แสนเจ็ด แล้วก็ ห้าแสนห้าหมื่น damage เก้าล้านเจ็ดแสน แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับจะเป็นขั้นที่เพิ่มระยะอีกประมาณ ยี่สิบ นะครับทุกคนประมาณ ยี่สิบ ก็คือจะให้ damage อยู่ที่ สิบสี่ ล้านนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น โอเค Griffith นะครับผมนี่ครับผมระยะ หนึ่งร้อยสิบห้า damage สิบสี่ ล้านนะครับเรามารอดูกันว่าตัวเมื่อก่อนนะครับผมก่อนหน้านี้นะครับที่มัน buff มาเนี่ยที่มันเอา slow เพิ่มเข้ามาเนี่ย damage มันเท่าไหร่นะครับทุกคนอ่ะนี่ครับทุกคนครับตัวของ เก้า วินะครับระยะ หนึ่งร้อยสิบห้า ส่วน damage นะครับจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดล้านแปดแสนสองหมื่น เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่เพิ่มตัวของ damage เข้ามานะครับแต่ว่าเงินเนี่ยมันจะใช้อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้คือใช้อยู่ที่ สอง ล้านนะครับอันนี้ก็ใช้อยู่ที่ สอง ล้านเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่า damage เนี่ยโคตรแจ่มเลยครับผมสิบสี่ ล้านนะฮะนี่คือการ buff Griffith ที่เรียกได้ว่าดีมากนะครับส่วนตัวผมคิดว่าดีมากๆเลยถ้าเอาไปเล่น Infinite เนี่ยนี่เลยก็จริงๆมันก็ต้องเล่นแหละผมว่าดูจากลักษณะมันเป็นตัว Infinite ที่เล่นได้ดีเลยนะครับทุกคนทุกคนคิดเห็นยังไงกับ Griffith คอมเมนต์กันทีตัวตัวผมว่า buff damage เพิ่มเข้ามาสองเท่าแบบนี้ดีมากผมให้เลยครับผ่านครับผมตัวละครนี้ไปวางตรงนู้นก่อนไป ต่อมาครับ Boros อ่าเอา Boros ก่อนยังไม่เอา Guts นะครับเพราะว่าผมเรียงมานะแบบนี้ก็เรียงแบบนี้ไปเลยกัน Boros นะครับผมก่อนหน้านี้เราจัดอันดับไปนะครับเป็นตัวละครที่ damage เยอะที่สุดนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบสามเนี่ยแหละผมจำไม่ได้แต่ว่าเป็นตัวละครที่ damage เยอะจริงนะครับผมเรามาดูกันครับว่ามัน damage เยอะยังไงนะครับขั้นแรกครับ สองพัน ครับ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าหมื่นหนึ่ง สองพันห้าร้อย ครับ damage สามแสนเก้าพัน ครับระยะจะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับทุกคนใช่ครับทุกคนแล้วก็แอนิเมชันใหม่ นี่ครับทุกคนก็จะเป็นโคนแบบนี้นะครับเออ สี่พัน ครับ ห้าแสนห้าหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับ damage หนึ่งล้านนะครับทุกคนหนึ่งล้านสี่แสนเลยนะแล้วก็จากเจ็ดวิเป็นเก้าวินะครับทุกคนระยะนะครับจะลดลงนะครับเหลือเจ็ดสิบแอนิเมชันใหม่ โอเคก็จะเป็น circle เนาะต่อมาครับ สองหมื่นห้าพัน ก็จะเป็นไฮบริดครับ damage ก็อยู่ที่ประมาณสองล้านแปดแสนนั่นเองสำหรับตัวของตัวนี้นะครับมันวางได้กี่ตัว วางได้ตัวเดียวนะครับก็อัพไปเลยจนกว่าจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวของ raid หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ครับแปดล้านสองแสนระยะแปดสิบ อ่าวงก็กว้างขึ้นนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ สองแสน ครับ damage ยี่สิบล้านโอเคตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น raid แล้วนะครับผมอย่างตัว raid อันนี้นะครับมันจะใช้เงินอยู่ที่ สี่แสน นะครับผม สี่แสน damage ยี่สิบล้านเก้าวิแปดสิบนะครับระยะมาดูกันว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงสำหรับช่วงที่เป็น raid ก่อนหน้านี้นะครับทุกคนครับนี่ฮะอันนี้คือในช่วงของผมคิดว่าน่าจะเป็น raid นะครับก็คือมันก็เกินไปหน่อยก็คือใช้ล้านหนึ่งแล้วนะครับ damage ก็อยู่ที่ประมาณสี่ล้านสองแสนแปดหมื่นระยะหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีก็ระยะลดลงมานิดหนึ่งนะครับทุกคนอ่าจริงๆมันคือขั้นนี้นะขั้นด้านขวาตรงนี้นะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้เอาเป็นอันนี้ไปแล้วกันเพราะว่ามันใช้เงินเยอะเกินไปครับอันนี้จะเป็นนับประมาณนี้แล้วกันก็แต่เลข damage ด้านขวานี่ก็เยอะนะครับทุกคนแต่ว่าเรียกได้ว่ามันไม่เยอะเท่าอันนี้ นะครับทุกคนนะประมาณนี้แล้วกันอันนี้คือขั้นของ raid นะครับถ้าเปรียบเทียบแล้วก่อนหน้านี้นะครับขั้น raid เนี่ยผมว่าอันเนี้ยแม่งแจ่มมากเลยนะครับผมทุกคนเก่งมากนะครับถึงแม้ว่าวางได้ตัวเดียวแต่ว่าถือว่าดีนะครับทุกคน สี่แสนเท่านั้นต่อหนึ่งตัวเอาไปลง raid ได้ต่อมานะครับก็จะเป็นขั้นของ Infinite นะครับก็จะใช้เงินอยู่ที่สามล้านครับ damage จะเป็นสามสิบเจ็ดล้านแปดแสนระยะจะเป็นเก้าสิบแอนิเมชันใหม่แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น damage อย่างเดียวเลยนะครับก็คือสี่ล้านห้า damage จะเป็นเจ็ดสิบห้าล้านหกแสนแล้วก็หกล้านหกแสนสี่หมื่นนะครับ damage จะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านครับแล้วก็ตัวระยะเวลาการตีเนี่ยจะเป็นสิบสองวิระยะหนึ่งร้อยครับแอนิเมชันใหม่ด้วยครับชื่อว่า Rising Rising Star Cannon หนึ่งตัวใช้อยู่ที่ประมาณสิบสี่ล้านครับทุกคนสิบสี่ล้านห้าแสนโดยประมาณ damage จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบล้านครับแล้วก็ตัวของระยะเวลาการโจมตีเนี่ยอยู่ที่สิบสองเลยครับเรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะเลยเอามาดูกันว่า Boros ก่อนหน้านี้ถ้าอัพตัน damage เท่าไหร่ Boros ก่อนหน้านี้ถ้าอัพตันนะครับ damage อยู่ที่แปดสิบเอ็ดล้านนะครับทุกคนนะครับอันนี้เรียกได้ว่า damage buff มาเวอร์พอสมควรเลยคราวนี้เดี๋ยวเรามา buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูซิว่า <laughs> มันจะขนาดไหนเชียววะอ่า buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดร้อยหกสิบล้านครับมันจะมีตัวละครที่เกือบเกือบเท่าไหร่เนี่ยเกือบ billion แล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ย เจ็ดร้อยหกสิบล้านครับทุกคนอันนี้ cap ไปก่อนเลยอันนี้คือพูดจริงๆนะคือ damage แม่งเวอร์มากครับผมเวอร์จริงนะอันนี้ buff damage เวอร์จริงโอเคนี่คือ Boros ครับทุกคนครับคิดเห็นยังไงกับ Boros ครับทุกคนคอมเมนต์กันทีครับว่าดีไม่ดีอะไรยังไงนะครับส่วนตัวผมคิดว่าเป็นตัวละครที่มัน buff มาดีมากเลยอ่ะคือสองตัวละครเนี้ยอย่างตัว Griffith เนี่ยมัน buff damage มาคือให้ damage มาเลยนะครับเงินเท่าเดิมส่วน Boros เนี่ยก็เหมือนกันครับให้ damage มาเลยนะครับโหแม่ง สุดสุดจริง อันนี้ผมพูดเลยผมบอกเลยว่า Boros สุดจริง คิดยังไงคอมเมนต์ครับทุกคน ต่อมาเรามาที่ Guts กันบ้างนะครับ Guts เนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามันโดน buff ไปล่าสุดเมื่อไหร่นะครับผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าผมจะเอาวิดีโอก่อนหน้าที่มันเริ่มเริ่มมาเลยเนี่ยนะครับผมไม่ก่อนหน้า เดี๋ยวผมจะเอาตัวละครช่วงที่มันเพิ่งเข้ามาเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมจำไม่ได้ว่า stat ยังไง อันเนี้ยอารมณ์เหมือนกับว่าเรารีวิวใหม่กันเลยแล้วกัน ขั้นแรกครับผมทุกคนครับ Guts นะครับเราจะอัพไปเลยเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่อัพแม่งเยอะมากครับดูครับเยอะขนาดไหนอ่ะยี่สิบขั้นได้มั้งเนี่ยเรามากดอัพเลยครับสี่ร้อยครับ สี่ร้อย สี่ร้อย แปดร้อย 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 โอเคไม่ไม่ติด Rupture เลยนะพันหก สามพัน สี่พันหก แปดพัน หมื่นสองหมื่นหก สามหมื่นสาม สี่หมื่น สี่หมื่นห้าไอเดี๋ยวมันวางได้กี่ตัวปะ โอเคการ์ดวางได้ตัวเดียวโอเคมีแค่ Griffith ใช่ไหมที่วางได้มากกว่าหนึ่งตัว หกหมื่นนี่แอนิเมชันใหม่ อ่ะ เอาขั้นนี้เอาขั้นนี้ก่อนขั้นนี้นะครับเป็นขั้นที่ติด Rupture จะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ สองแสน นะครับตีกลมๆเลยคือ สองแสน damage อยู่ที่ประมาณสองล้านสี่แสนสามหมื่นนะครับทุกคนสองล้านสี่แสนสามหมื่นไปดูกันว่าก่อนหน้านี้ที่ตอนมันเพิ่งเข้าเนี่ยขั้นเนี้ยมันเท่าไหร่ครับอ่ะนี่ครับทุกคนครับตอนนี้มันใช้เงินโอ้โหเยอะมากเลยนะเนี่ยอันนี้คือขั้นขั้นเดียวกันเลยนะคือเท่ากันเลยนะครับทุกคนแต่ว่ามันใช้เงินอยู่ที่ประมาณสี่ล้านแล้วนะครับโอ้ damage ก็เยอะมากเลยนะก็ถ้าเอาเป็นขั้นของ raid เนี่ยนะครับผมมันเหมือนว่าตัว Guts เนี่ยมัน buff มาเพื่อให้เล่น raid ง่ายนะครับซึ่งช่วงที่เป็น raid นะครับมันไม่ติด Rupture นะครับทุกคนโอ้แต่มันไปติดอีกทีตอน infinite เลยปะ ใช่ครับทุกคน มันไปติดทีคือขั้น infinite นะครับนี่คือการ buff ทำให้ตัว Guts เนี่ยสามารถเอามาลงเล่น raid ได้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าอัพสุดล่ะ อัพสุดเป็น Full เอ โอ อี นะครับผมแล้วก็ damage อยู่ที่ประมาณสิบสี่ล้านห้าวิระยะเก้าสิบห้าอ่ะมาดูกันอ่ะมาดูกันมาดูกันมาดูกันถ้าผมอัพตันนะ แปดหมื่น ครับทุกคนสามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่ สี่ล้านห้าแสนแล้วก็สี่ล้านครับทุกคนจริงๆผมว่า ขั้นเนี้ยนะครับคือ rate ของจริงนะครับเพราะว่ามันใช้เงินอยู่ที่ประมาณจะสี่แสนก็ได้นะครับแต่ว่ามันคือสามแสน สามแสนหก เออสามแสนหก สามแสนแปดประมาณนี้นะครับเยอะนะ damage ถือว่าเยอะนะครับเอาไว้เล่นตัวของตัว raid นะครับก็คือสี่ล้านกว่านะครับทุกคนถ้า buff เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมา buff อีกทีหนึ่งเอา buff ก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะ ไอ้นู่นไอ้นี่นั่นกันอะ buff ของ raid นะครับเนี่ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือสิบแปดล้านนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาอัพขั้นต่อไปเลยแล้วกันนะครับขั้นต่อไปของ Guts เนี่ยมันคือขั้นนี้อัพเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าสิบเจ็ดขั้นก็ประมาณนี้ละโอเคสิบเก้านะครับผมสี่ล้านครับ damage สิบสองล้านแล้วก็สองล้านครับ damage สิบห้าล้านเก้าแสนแล้วก็นี่ครับทุกคนสามล้านครับสามล้าน damage ยี่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนครับระยะเก้าสิบห้าแล้วก็ขั้นสุดท้ายครับทุกคนครับจากห้าวินะครับทุกคนจากห้าวิคือเมื่อก่อนเนี่ยมันห้าวิเหมือนกันแต่ว่ามันจะเพิ่ม ตัวของความเร็วการโจมตีไปนิดหนึ่งนะครับก็จะเป็น หกจุดสอง เพื่อให้มัน balance หน่อยนะครับเพราะว่าถ้าห้าวิมันสามสิบห้าเนี่ยผมมันโหดไปจริงๆก็คือใช้เจ็ดล้านหกแสนห้าหมื่นครับ damage จะเป็นสามสิบห้าล้านโอเคนี่คืออัพตันของ Guts ครับทุกคนครับทุกคนคิดเห็นยังไงครับสามสิบห้าล้านติด Rupture แต่ว่าสถานะ Rupture จะแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ damage ของมันแต่ว่าติดเยอะนะครับผมติดนานแล้วก็ตัวของ เอช พี เนี่ย หกจุดสอง ผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเมื่อกี้แต่มันจะตีช้ากว่านิดนึงนิดเดียวเองนะครับระยะเก้าสิบห้าส่วนเมื่อก่อนครับทุกคนครับ damage สิบสี่ล้านห้าวิ ระยะเก้าสิบห้าโอ้โหใช้เงินเท่าไหร่สิบล้านแต่นี้ใช้เงินเท่าไหร่สิบหกล้านครับทุกคนครับผมว่าเป็นสัดส่วนในการ buff ที่ดีพอสมควรส่วนตัวผมคิดว่าโอเคนะครับผมทุกคนครับในวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวทำการ buff ให้ทุกตัวได้ดูกันนะครับผมสำหรับ Griffith ใน raid ใน raid นะครับผม เอ่อผมว่า Griffith ใน raid เนี่ยมันจะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ ผมว่าประมาณเมื่อกี้น่าจะได้ อ่ะประมาณนี้นะครับผมประมาณ สามแสน ก็อันนี้แล้วนะครับเลือกได้แล้วว่าจะยังไงยังไงถ้า infinite ก็นี่เลย นะครับผมสิบสี่ล้าน Guts ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาวัดมาวัดกันแล้วกันอ่ะเอาเป็น infinite ก่อน infinite นะครับ buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ผม buff ให้ดูแล้วนะครับผมอ่ะมาที่ Griffith ห้าสิบหกล้านครับทุกคน cap ไว้ก่อนเลย สุดยอดมากนะครับผมระยะไกลมาก Boros เจ็ดร้อยหกสิบล้านครับทุกคนใช่ครับระยะหนึ่งร้อยยี่สิบแรงมากตีแอร์ด้วยทั้งหมดนี้นะครับผมมีแค่ Guts เท่านั้นที่ไม่ตีแอร์ครับ damage ของ Guts อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบล้านครับ อ่า โอเคนี่คือ Guts ออกเสียงดุหรือเปล่าไม่รู้กันนะครับผม นี่คราวนี้ ถ้าทั้งหมดเป็น raid ล่ะอันนี้เป็น infinite ไปแล้วเอาเป็น raid บ้าง โอเคติด bug อีกแล้ว โอเคถ้าเป็น raid จะอยู่ที่ อ่านี่เลย อันนี้เป็น raid ล่ะโอเควันนี้ อันนี้อัพเยอะหน่อยนะ ถ้าเป็น raid นะครับทุกคนครับก็นี่เลยดูจากหน้าตาแล้วสามล้านยี่สิบล้านอ่าประมาณสี่ล้านหกแสน buff ครับปุ้ม สิบห้าล้านครับทุกคนสำหรับ Griffith ก็แจมอยู่นะสำหรับ Boros อยู่ที่แปดสิบเอ็ดล้านแจมอยู่นี่อยู่ที่สิบแปดล้านก็แจมอยู่เหมือนกันโอเคครับนี่คือสามตัวละครนะครับของเจ็ดดาวใน patch นี้ครับที่ถูกอัปเดตเข้ามาแล้วก็ถูกอัปเดตก็คือมันถึง buff นะครับ buff เข้ามานะครับเลข damage ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นตามความจริงที่ผมรีวิวไปเลยนะครับไม่ได้มีการแก้อะไรทั้งนั้นนะครับนี่คือผลของมันจริงๆเลยนะครับที่ถูก buff เข้ามาทุกคนคิดเห็นยังไงครับสามตัวละครนี้ตัวละครไหนน่าใช้มากที่สุดนะครับก็คอมเมนต์กันดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงเอาไปเล่นทีมไหนใครชอบอะไรทีมไหนอะไรก็คอมเมนต์กันทีนะครับส่วนตัวที่ผมชอบมากที่สุดเลยคือ Griffith นะครับผมสำหรับ Boros เนี่ยผมนานๆผมเล่นทีนะ Boros เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ก็ damage เวอร์เหมือนกันนะครับน่าจะ ไม่รู้ว่าเยอะที่สุดในเกมว่าผมจำไม่ได้แต่ว่าเลขที่เคยเห็นนะผมว่าเนี้ยแม่งเยอะจริงนะครับผมทุกคนในวิดีโอถัดไปก็แน่นอนว่าจะเป็นตัวละครหกดาวนะครับที่ถูก buff นะครับเออใน patch เนี้ยอย่างที่บอกไปว่าไม่มีตัวละครที่ถูก nerf เลยมีแค่ buff นะครับจริงๆอาจจะมีแอบ nerf หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าในอัปเดต log เนี่ยมันไม่ได้เขียนมานะครับในวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด sub ครับทุกคนในวิดีโอถัดไปก็อย่าลืมติดตามด้วยว่าเป็นอะไรเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายวู้